พ้นจากเขตแดนของประเทศจีนในปัจจุบันพระถังซัมจั๋งก็เดินทางเข้าสู่เขตประเทศคีร์กิสถาน ซึ่งเมื่อหลายร้อยปีก่อนนั้น พื้นที่แถบนี้ยังมีแต่ชนเผ่าที่มีวิถีชีวิตแบบเร่ร่อนเลี้ยงสัตว์ ไม่ได้ตั้งรกรากเป็นชุมชน อุปสรรคสำคัญของการเดินทางในช่วงนี้ก็คือเส้นทางที่เชื่อมต่อจากเทือกเขาเทียนซาน บางช่วงต้องเดินบนยอดเขาที่มีความสูงถึง 20,000 ฟุตจากระดับน้ำทะเล บางครั้งก็ต้องเดินบนภูเขาน้ำแข็ง บางวันต้องเจอกับพายุหิมะที่หนาวเหน็บ จนทำให้คณะผู้ติดตามเสียชีวิตไปถึง1 ใน 3
ติดตามชมพื้นที่ชีวิตชุด ตามรอยพระถังซัมจั๋งบนเส้นทางสายไหม ตอนปีศาจหกตน วันพฤหัสบดีนี้เวลา 20:20 น.ทางไทย PBS